เล็กๆไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้คือกฎระเบียบในการเข้าชมนะ เปิดทุกวันนะครับนะจันทร์ถึงศุกร์แปดโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่ง เอ้ยสี่โมงครึ่งนะครับแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็เป็น เก้าโมงถึง สี่โมงครึ่งนั่นเองครับนะประมาณนั้น ไปเดี๋ยวผมจะเข้าไปดู ชมด้านในกันหน่อยนะครับ นะ อันนี้อะไรทางไปตึกราชินีนะครับก็ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเดินเดินชมกัน นะครับไหนๆก็มาแล้วนะ คือที่เข้ามาเดินนี้ไม่แน่ใจว่าเขาให้เข้าไปเดินหรือเปล่าว่าเขาปิดหรือยังไงไม่แน่ใจเพราะมันดู เงียบๆนะ แต่ก็ลองเดินเข้ามาดูนะครับ ด้านในก็เป็นเหมือนสวน สาธารณะเนาะ โอ้แต่บรรยากาศดีมากเลยครับนะ ตึกนี่เป็นตึกโบราณนะตึกตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าประมาณนั้น ไปครับไป อันนี้คือบ่อน้ำอะไรเนี่ย บ่อน้ำอะไรสักอย่างนะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับประมาณนั้นเออ นะประมาณนี้ไป ก็วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับนะวันจันทร์ที่ ยี่สิบสองธันวาคมนะครับนะใกล้จะปีใหม่กันแล้ว อากาศช่วงนี้ก็เย็นๆสบายนะครับนะ อากาศดีลมพัด ยิ่งมาเดินตรงจุดนี้ก็เป็นติดกับทะเลนะครับนะ นี่ก็เป็นด้านด้านหน้าตึกนะครับนะโอ้ สวยงามเลยครับ บรรยากาศดีเลยครับวันนี้นี่ ด้านหน้านี่คือ ติดทะเลนะครับนะ อ่างศิลาเนาะเออ ก็เป็นเหมือนกึ่งกึ่งสวนสาธารณะด้วยนะ แบบมีทางเดินมีเครื่องออกกำลังกายประมาณนั้น คือจุดนี้เป็นจุดเอ่อเขาเรียกว่าตึกแดงจุดที่ว่า เอ่อ รัชกาลที่ห้านะเคยมาประทับพักอยู่ที่นี่นะประมาณนั้นนะครับ บรรยากาศดีนะ แต่ว่า แดดก็จะดูร้อนนิดนึงเพราะว่าอย่าง ช่วงนี้ก็จะสี่โมงแล้วล่ะนะแดดก็ยังแรงอยู่ นี่ครับด้านนี้คือนี่ด้านหน้านี่คือตึกแดงนี่เอง ไป เดินชมกันเลย ก็จุดนี้นะครับอยู่ในเขตของ ตำบลอ่างศิลานะซึ่งเลยไปหน่อยเนี่ย จะไปตรงตลาด ตลาดสะพานปลานะประมาณนั้นครับสะพานปลาอ่างศิลา นี่ไงนี่ นี่ด้านหน้าคือตึกแดงครับนี่ ครับ แล้วก็ฝั่งตรงนู้นเป็น เหมือนศาลเจ้านะ เออนะตรงนี้ก็มี มีคนมาเดินอยู่ประมาณ สามสี่ คนนะโอ้ตึกแดง ก็ติดทะเลนะครับนะลมพัด เย็นสบายกันเลย นี่ครับ ตึกแดงนะครับนะนี่ด้านหน้านี่เหรอ อืม อ๋อคือ ชั้นบนนะครับนะเขามี จุดให้สักการะบูชา เสด็จพ่อรัชกาลที่ห้านะครับนะประมาณนั้น ด้านบนนะถ้าขึ้นไปก็ต้องถอดรองเท้าด้วยนะประมาณนั้น เออ เป็นอีกแหล่ง เรียนรู้ประวัติศาสตร์นะครับนะ อีกจุดหนึ่งของ จังหวัดชลบุรีนะครับอำเภอเมืองตำบลอ่างศิลานะครับ เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆอาคารนี่ ก็เป็นอาคาร อาคารแบบแบบร่วมสมัยหรือเปล่านะ สมัยรัชกาลที่ห้าประมาณนั้น นะ อืม อ่านี่ก็มี แผนผังนะครับพิพิธภัณฑ์ ตึกมหาราชและตึกราชินีอ๋อเป็นสองตึกนะครับเนี่ย ตึกอ่าตึกแดงกับตึกสีออก เหลืองๆครีมๆนะครับนะสองตึก อืม โอ้จุดนี้ตึกแดงเนี่ยเขาเรียกว่า พระตำหนักมหาราชอืม อืมนะครับนี่ นะประมาณนั้น นะก็ เป็นจุดมาพักผ่อนนะของ ประชาชนนะครับนะมาเดินมานั่งเล่นพักผ่อนก็ได้ นะครับ ก็อาจจะดูเงียบๆหน่อยเพราะว่า อาจจะไม่เป็นที่ สนใจของคนทั่วไปหรือยังไงนะเพราะว่า อาจจะเน้นแบบประวัติศาสตร์นะ ก็แนะนำนะครับเพื่อนๆที่มาเที่ยวอย่างชลบุรีนะ นอกจากจะมาซื้อ อาหารทะเลนะครับนะมาเที่ยวทะเลกันก็มาแวะชม จุดที่เป็น ประวัติศาสตร์ของ อดีตของชาติไทยเรานะครับนะ นะดูต้นมะขามต้นนี้นี่คือ ใหญ่มากเลย น่าจะเก่าเก่ามาก เอ๊ะใช่มะขามหรือเปล่าไม่รู้ คล้ายๆต้นมะขาม นะครับประมาณนี้เนาะ นะมีสองตึกนะตึกตรงนู้นกับตึกตรงนี้นะครับตึกแดงนี่เออ ไปเดี๋ยวผมพาไปเดินตรงนู้นอีกหน่อยแล้วกันเนาะเดี๋ยวว่าจะไป แถว สะพานปลา ตลาดอาหารทะเลแถวไอ้อ่างศิลานะซึ่งเลยจากตรงนี้ไปหน่อยเดียวนะครับ ไปเดี๋ยวเดินไปชมกันตรงนี้หน่อย จุดนี้เป็นศาลนะครับนะศาลเจ้า ซึ่งมีทางเดินไปตรงบริเวณ น้ำนะครับนะ โอ้จุดนี้นี่เขาเดินได้นะเดินออกไปได้ นู่นตรงนั้นเป็น สะพานปลานะครับอ่างทะเล อ่างศิลาประมาณนั้น แม่จุดนี้วิวสวยแล้วก็ลมพัดเย็นสบายนะครับนะ อันนี้เป็นศาล ศาลเจ้าแม่หินหินเขานะครับ ก็ช่วงเดือนธันวาเนาะมกราก็อากาศจะ เย็นหน่อยนะเข้าหน้าหนาวเนาะ ท้องทะเลก็เป็นอีกจุดหมายหนึ่งของนักท่องเที่ยวนะครับในการมาเที่ยวพักผ่อนกัน ลมทะเลเย็นสบายทีเดียววันนี้ นู่นนะครับตรงนั้นเป็นสะพานปลาอ่างศิลานะ ตลาดอาหารทะเลครับ โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปจัง จุดนู้นกันแล้วก็ว่าจะไปต่อกันที่ จุดชมวิวเขาสามมุกก็ยังไงเดี๋ยวดูเวลาก่อนนะครับนะ โอเคครับ